อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนกันอีกนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็น Glock สิบเก้า นะครับอ่า Gen โฟร์ นะครับ จะดูยังไงว่าเป็น Gen โฟร์ นะครับ ก็คือดูที่ผิวเปลือกบริเวณด้ามนะครับ จะเป็นผิวลักษณะเป็นผิวเปลือกส้มนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตในออสเตรียนะครับ จะลงลักษณะคล้ายๆ Glock ยี่สิบเอ็ด เอฟ เอส นะครับ ของผมที่มีก็คือเป็นลักษณะบางนะครับ พกง่ายนะครับ ตัวด้ามนะครับ ตัวตัว ตัวซอตัว magazine นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของเก้ามิลเก้ามิลนะครับ สิบห้าบวกหนึ่งนะครับ มั่นใจหายห่วงนะครับ อย่างน้อยตาย สิบห้า คนแน่นอน ที่เหลือก็ ไว้หลบหนีนะครับ วิธีการถอดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ของก๊อกทั่วไปก็คือใช้มือขวา ใช้มือซ้ายดันเข้ามานะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ นิ้วนะครับ ใช้นิ้วนะครับ จับสองด้าน จับสองด้านก่อน ดึงลง แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยปุ๊บ แล้วก็ยิง ยิง อ่า แล้วก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นตัวโพลิเมอร์หมดนะครับ เป็นโพลิเมอร์หมด เบามากนะครับ เบามาก จริงๆมีตาชั่งให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยชั่งให้ดูนะฮะ นี่คือตัวสปริงนะครับ ส่วนลักษณะของลำกล้องนะครับ ก็ออกแบบมาเรียบง่ายนะครับ สามารถถอดประกอบได้อย่างรวดเร็วภายในหนึ่งนาทีนะครับ ใส่กลับก็หนึ่งนาทีนะครับ การล้างนะครับ ก็ส่องขึ้นไฟก่อน แล้วก็ดูว่ามีคราบดินปืนไหมนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยถอดประกอบเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ มั่นใจได้ห่วงนะครับ แนะนำนะครับ ใครอยากจะซื้อใครอยากจะใช้นะครับ ให้ซื้อเก็บติดตัวไว้นะครับ อุ่นใจแน่ อย่างน้อย สิบหก นัดนะครับ ไว้พบกันอีกนะครับ กับการรีวิวปืน แล้วแต่เพื่อนจะซื้ออะไรมานะครับ วันนี้อาจารย์kamonnawinเข้าไปก่อนนะครับ